วันนี้ จะได้นำเอาศรัทธาญาติโยมถวายมหาสังฆทานณโอกาสบัดนี้ ขอโยมตั้งจิตและว่าตามอาตมาเด้อ สำรวมจิตให้สงบสักครู่หนึ่ง ว่าตามเด้อทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ทานังเมปริสุทธัง กองบุญกองทานของข้าพเจ้านี้ บริสุทธิ์ดีแล้ว ข้าพเจ้าขอถวายสร้างบุญกุศล ในการบัดนี้ โยมว่านะโมสามจบพร้อมกันเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ ญาติโยมว่าตามเด้ออิมานิ มะยังพันเต จีวรานิสปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ จีวรานิสปริวารานิ ปฏิคันหาโต อัมหากันเจวะ มาตาปิโต อาทีนันจา ยาตกานันจา กาลกตานัง ทีฆรตัง อิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าจีวร พร้อมโดยเครื่องสังฆทาน บริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าจีวร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ความเจริญรุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และข้าพเจ้า ขออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ให้ บิดามารดาของข้าพเจ้า ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ญาติทั้งหลายก็ดี ที่มีชีวิตอยู่ก็ดี ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี จงได้รับส่วนบุญนี้ ข้าพเจ้าขอแผ่ส่วนบุญให้ กับเทพยดาทั้งหลาย ที่รักษากองบุญกุศล ของข้าพเจ้า เทพยดาทั้งหลาย หมื่นแสนโกฏจักรวาล ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านท้าวพระยาอินทร์ ท่านท้าวพญาพรหม ท่านท้าวพญายมราช ครุฑนาคน้ำไอศูนย์สวรรค์ คนทันยักขะทั้งหลาย จงได้รับส่วนบุญนี้ของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญให้ เจ้าบุญนายคุณของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอแผ่อุทิศส่วนบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ทุกภพทุกชาติที่เกิดแล้ว ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินท่านทั้งหลายเหล่านั้นมา ด้วยกายวาจาใจ ให้ท่านทั้งหลาย ผู้เป็นเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ได้ขาดจากธาตุดินน้ำลมไฟ ได้ผูกอาฆาตพยาบาทจองเวร แก่ข้าพเจ้ามา ด้วยความพยาบาทนั้น <coughs> ขอกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้กระทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า ที่มาเกิดเป็นหญิงก็ดี ที่มาเกิดเป็นชายก็ดี ที่มาเกิดเป็นเด็กก็ดี ที่มาเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็ดี จะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี จะเกิดเป็นผีเป็นเปรตก็ดี จะเกิดเป็นเทวดาก็ดี ขอข้าพเจ้าอุทิศนี้ ส่งบุญให้ ถึงเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า จงได้รับส่วนบุญกุศล แล้วคลายโทษคลายกรรมคลายเวร ได้อโหสิกรรม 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 แก่ข้าพเจ้าณกาลบัดเดี๋ยวนี้เถิด และขอบุญกุศลนี้ จงเป็นผลปัจจัยให้ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้วันนี้เป็นต้นไป ขอให้มีชีวิตรุ่งเรืองเจริญ ปราศจากทุกโศกโรคภัย เคราะห์กรรมเวรทั้งหลายทั้งปวง จงดับไป และขอบุญนี้ จงเป็นผลปัจจัย ให้ข้าพเจ้า เกิดมาในภพใดชาติใด ขอให้ข้าพเจ้า ได้พบพระพุทธศาสนา ได้ศึกษาธรรม ได้ปฏิบัติธรรม และขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้ทุกข์ยากลำบาก ยากจนเข็ญใจ ยากไร้อนาถา อย่าได้บังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า คำว่าไม่มี อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้า ได้มนุษย์สมบัติ รูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ ยศสมบัติ แม้นจากโลกนี้ไป ขอให้ได้ไปจุติ ในสุคติภูมิ ขอบุญที่ได้ถวาย ผ้าห่มพระธาตุ สังฆทาน ผ้าจีวรทั้งหลาย จงเป็นผลปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้เกิดในสุคติภูมิ และได้ถึงซึ่ง นิพพานเป็นที่สิ้นสุด ธรรมเหล่าใดอันพระพุทธเจ้ารู้แล้ว พระอริยสงฆ์รู้แล้ว ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้มีส่วนได้รู้ธรรมนั้น ได้ถึงซึ่งพระนิพพาน เป็นที่สิ้นสุดเทิน สุทินนัง วัตเมธานัง อาสวัคยาวหัง นิพพานปัจจโยโหโต อนาคตากาเล โหตุโนนิจจัง สาธุพร้อมกันสามครั้งเด้อ สาธุสาธุอนุโมทามิ